สวัสดีค่ะทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปอธิบายในเรื่องของการลงชื่อปฏิบัติงานประจำวันนะคะผ่านระบบ อาร์ เอ็ม เอส นะคะซึ่งเราจะดำเนินการให้กับบุคลากรของวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองนะคะให้ลงชื่อออนไลน์ผ่านระบบ อาร์ เอ็ม เอส ในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะก็เข้าสู่เว็บไซต์ของวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองนะคะและให้ทุกท่านสังเกตที่บริเวณซ้ายมือนะคะจะเจอกล่องกล่องหนึ่งที่ระบุว่าเข้าสู่ระบบ อาร์ เอ็ม เอส นะคะคลิกเลยค่ะนะคะท่านก็จะเข้าสู่หน้าระบบ อาร์ เอ็ม เอส ของวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองนะคะก็ให้ทุกท่านนะคะคลิกที่ผู้ใช้งานนะคะซึ่งตรงนี้ให้ทุกท่านกรอกรหัสบัตรประชาชนนะคะแล้วก็ password ก็จะเป็นรหัสบัตรประชาชนเช่นเดียวกันนะคะพอเรามาถึงหน้าตาแบบนี้นะคะให้ทุกท่านนะคะสังเกตที่บริเวณซ้ายมือนะคะที่เป็นรูปคนสามคนนะคะจะเขียนว่าระบบบุคลากรค่ะคลิกเข้าไปเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะก็จะเจอหน้าจอแบบนี้นะคะก็ให้ทุกท่านเลือกนะคะแล้วก็หาสำหรับการลงชื่อปฏิบัติงานประจำวันนะคะจะเป็นกล่องข้อความหน้าตาแบบนี้นะคะเขียนว่าลงชื่อและตรวจสอบข้อมูลปฏิบัติงานค่ะคลิกเข้าไปเลยค่ะนะคะพอคลิกเข้าไปแล้วนะคะให้ทุกท่านนะคะกดที่เครื่องหมายตัวนี้นะคะเป็นเหมือนเครื่องสแกนนะคะและเขียนว่าเปิดระบบลงชื่อปฏิบัติงานผ่านหน้าเว็บค่ะคลิกเข้าไปเลยค่ะจากนั้นจะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะซึ่งในกล่องข้อความสี่กล่องข้อความนี้นะคะเลือกไว้แล้วนะคะเลือกการเข้าออกสถานศึกษานะคะตรงนี้นะคะสแกนเข้าออกด้วยสแกนเนอร์ได้เลยนะคะแล้วก็วิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองเลือกไว้หมดแล้วนะคะคลิกตกลงค่ะนะคะหลังจากนั้นค่ะตรงนี้นะคะกล่องว่างๆตรงนี้นะคะให้ทุกท่านกรอกเลขที่บัตรประชาชนของทุกท่านแล้วก็ยืนยันข้อมูลในเรื่องของอุณหภูมิร่างกายนิดนึงนะคะแล้วก็ตกลงค่ะนะคะเขาก็จะขึ้นมาถามว่าเราเนี่ยยืนยันรหัสนี้ใช่หรือไม่เราก็คลิกตกลงไปเลยค่ะนะคะนี่นะคะพอดีว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะได้มีการคลิกเข้าไปแล้วในช่วงเช้านะคะก็จะขึ้นเวลาเข้าสถานศึกษาในเวลาที่เราคลิกนะคะและเมื่อเราคลิกเราเข้าในสู่ระบบอีกหนึ่งครั้งในช่วงเย็นนะคะแล้วทำขั้นตอนเหมือนเดิมค่ะก็จะขึ้นเวลาในการออกสถานศึกษานะคะสำหรับการออกสถานศึกษานะคะถ้าเราคลิกลงเวลาออกครั้งแรกเนี่ยนะคะแล้วเรามีการเข้าไปใหม่เพื่อจะลงชื่อออกอีกหนึ่งครั้งนะคะระบบตัวนี้ก็จะบันทึกเวลาออกล่าสุดของทุกท่านนะคะก็ง่ายๆค่ะสำหรับการลงชื่อการปฏิบัติงานนะคะและถ้าเราอยากจะดูว่าเราลงชื่อเรียบร้อยหรือยังนะคะเราปิดหน้าต่างบานนี้ไปเลยค่ะนี่ปิดไปเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็กลับมาเจอหน้าตาเหมือนเดิมนะคะ เราเรียกดูข้อมูลค่ะ แล้วเราก็จะเจอว่าเราลงชื่อเข้ากี่โมง ลงชื่อออกกี่โมง เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับการลงชื่อการปฏิบัติงานประจำวันค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ลงชื่อปฏิบัติงานประจำวันนะคะ เวลาเข้าก่อนเวลา แปดนาฬิกาค่ะ และเวลาออกหลัง สิบหกนาฬิกาค่ะ ขอบพระคุณในความร่วมมือค่ะ และขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิดค่ะ